อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ จะเจอกับอุสตาซะห์มุสลิลาดอละเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาอาหรับค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอัลกอมอส อัลกอมอสก็คือคำศัพท์นั่นเองค่ะ เป็นคำศัพท์ที่อยู่ในเรื่องอุสรตีนะคะ Keluarga saya ครอบครัวของฉันนะคะ พูดถึงครอบครัวของฉันใช่ไหมคะ ก็จะมีพ่อ แม่ปู่ย่าตายายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นภาษาอาหรับนะคะ ก็จะเป็นอาบี อุมมี อาคี อุคตี จัดดี จัดดาตี เป็นต้นนะคะ ค่ะคำศัพท์ทั้งหมดนี้นะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าแต่ละคำมาจากคำว่าอะไรนะคะ เช่นคำว่าอาบีมาจากคำว่าอะไร อุมมีมาจากคำว่าอะไร และอีกหลายๆคำนะคะคำอื่นๆมาจากคำว่าอะไรกันบ้างนะคะ โอเค วันนี้อุสตาซะห์มีคำตอบให้นะคะ เอาละค่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย ทีนี้เรามาดูนะคะคำศัพท์ทั้งหมดที่อยู่ใน เรื่องอุสรตีนะคะ ในหนังสือของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 6 คำศัพท์ด้วยกันนะคะนักเรียนดูคำศัพท์ที่ 1 เลยนะคะคำศัพท์ที่ 1 คืออาบี อาบีมาจากคำว่าอะไร นั่นก็คือมาจากคำว่าอาบนซึ่งหมายถึงบาเปาะหรือพ่อนั่นเองนะคะบาเปาะเฉยๆนะคะ บวกกับยะ ยะที่หมายถึงซายออันนี้แสดงความเป็นเจ้าของนะคะคำอะไรก็แล้วแต่คำไหนก็แล้วแต่เมื่อบวกกับฮุรุฟยะ ก็จะกลายเป็นของฉันทันที อันนี้นักเรียนดูนะคะอาบนบวกกับยะ ก็จะกลายเป็นอาบี ซึ่งหมายถึงบาเปาะซายอพ่อของฉันนะคะโอเคคำต่อไปคืออุ้มมีนะคะ แม่ของฉัน อุ้มมีมาจากคำว่าอะไร อุ้มมีมาจากคำว่า อุ้มมน อุ้มมนคือแม่ แม่เฉยๆนะคะ หรืออีบู หรืออีบูนะคะ ถ้ายังไม่ได้บวกกับยะก็จะเป็นอุ้มมนซึ่งหมายถึงแม่เฉยๆไม่ใช่แม่ของฉันนะคะ เมื่อไหร่ที่บวกกับฮุรุฟยะเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของก็มานะจะกลายเป็น อุ้มมี อุ้มมนบวกกับยะจะกลายเป็นอุ้มมีซึ่งหมายถึงอีบูซายอหรือแม่ของฉันนั่นเองนะคะคำนี้ ต่อไปมาที่คำว่า akhi akhi ซึ่งหมายถึง abang saya หรือ adik saya จะต้องเป็นผู้ชายนะคะ น้องตรงนี้จะต้องเป็นผู้ชายนะคะ แล้ว akhi มาจากคำว่าอะไร Akhi มาจากคำว่า akhun Akhun เฉยๆ แปลว่า abang นะคะ หรือ adik นะคะ adik lelaki หรือพี่ชายนะคะ เมื่อไหร่ที่บวกกับฮุรุฟยะนะคะ เมื่อไหร่ที่บวกกับฮุรุฟยะก็จะกลายเป็น akhi มาจากคำว่า akhun บวกยะกลายเป็น akhi ซึ่งหมายถึงอะไรคะ หมายถึง abang saya นะคะ หรือพี่ชายของฉันนั่นเอง มาจากคำนี้นะคะ ต่อไป ukhti ukhti มาจากคำว่าอะไร จริงๆ แล้ว ukhti ก็คือมาจากคำว่า ukhtun นั่นเอง Ukhtun ukhtun คือ kakak หรือ adik perempuan นะคะ ยังไม่มีคำว่า saya นะ ยังไม่แสดงความเป็นเจ้าของนะ จะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวของใครก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่บวกกับฮุรุฟยะ แสดงความเป็นเจ้าของก็มาทันที นั่นก็หมายถึง ukhtun บวกยะจะกลายเป็น ukhti แสดงความเป็นเจ้าของเลยว่า ukhti คือ kakak saya หรือ adik perempuan saya นะคะ ต่อไป jaddi jaddi ข้อนี้มาจากอะไร Jaddi ก็มาจาก jaddun ค่ะนักเรียน Jaddun เฉยๆ datuk นะคะ datuk เฉยๆ บวกกับยะเมื่อไหร่ก็จะแสดงความเป็นเจ้าของทันที เป็นคำว่า jaddi Jaddun บวกยะนะคะ ก็จะกลายเป็นคำว่า jaddi นะคะ Jaddi นี้ก็แปลว่า datuk saya นะคะ ต่อไปคำสุดท้ายคือ jaddati Jaddati มาจากคำว่า jaddatun Jaddatun เฉยๆ นะคะ Nenek ยังไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของ ยังไม่ใช่ nenek ของเรานะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บวกกับยะ บวกกับยะเมื่อไหร่ Jaddatun บวกกับยะก็จะกลายเป็นคำว่า jaddati ซึ่งหมายถึงคุณย่าหรือคุณยายของฉันนั่นเองนะคะ อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราได้ทราบกันแล้วนะคะว่าคำศัพท์แต่ละคำในบทเรียนของเรานั้นมาจากคำว่าอะไร คำอะไรบวกกับฮุรุฟอะไร แล้วจะเท่ากับคำว่าอะไรนะคะ ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะ และฝึกอ่านบ่อยๆ นะ โอเค ตาซาฝากแค่นี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย